วันนี้มาทำครัวนอกสถานที่นะคะ หมวยเอาพริกหยวกนี่ไปเก็บ เออเอาไอ้นี่ไปเก็บเลยนะ
อะไรเหรอ
ไอ้หอมน่ะ เผื่อเดี๋ยวน้าๆเขาจะได้เอาไว้ผัดกิน เรานู่นเนี่ย
แล้วส้มอ่ะ
ฝรั่งฝรั่งเอาลงไปเลย
แล้วส้มอ่ะ
ส้มก็เตรียมมาไว้ทำพิธีไงก็เตรียม
หมายถึงว่าหนูจะไปหนูจะไปใส่จานนะ
นั่นแหละหนูเอาใส่ใส่เออใส่กล่องไว้กล่องหนึ่ง ที่เหลือใครจะกินก็ให้เขากินไป
ใส่ไว้กี่ลูก
เอาเต็มกล่องอ่ะ
เดินมาแล้วอ่ะ
เพราะที่ถ้าเสร็จแล้วเขาก็เก็บเอามากินได้เหมือนกัน ปลาน่าจะสุกแล้วเนาะ ฮะ
ใช่
นึ่งอยู่นานแล้วอ่ะ
จะสุกแล้วเนี่ย แม่มันเต็มแค่สี่ลูกนะ เพราะมันใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ก็เรียงข้างบนอีกสามลูก อีกสองลูก อันวางวางได้หกไง วางหกแล้วก็วางข้างบนอีกสองได้ไหม เป็นแปดอะ เอาให้ได้แปดได้ไหม
ก็ได้ หลายวันแล้ว
เปื้อนแล้วก็ไปเช็ดกางเกง น่ารักมากเลยลูก เรียบร้อยนะคะนี่ อันนี้เป็นหมูที่เราจะผัดพริกหยวก อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่กับพริกหยวก อันนี้สามชั้น เดี๋ยวเราจะไปต้มสามชั้นกันนะคะ ต้มสามชั้นก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยผัดพริกหยวก เออ ทำจนเหนื่อยแล้วที่ไหนได้ ไม่ได้ตั้งกล้อง
ได้แต่ถึงไม่ได้
ไม่ได้กดกล้อง
แม่
จ้า
ได้แต่ถึงไม่ได้
เออ ไม่ต้องปิดสิ ไม่ต้องปิดหรอก โอเค
ปลา ปลาก็ นี่แบบนี้คือสุกแล้ว
ไหวไหม
ไหว
เออ แล้วก็ปิดปิด ปิดไฟไว้เลย
แม่มีคนมายก ปิดเลยนะ
เออ ปิดไฟไว้ ไอ้ยาเดี๋ยวแตกเบาๆสิวางข้างบนก็ได้เดี๋ยวแม่หยิบเอง
อุ้ยอุ้ย
ปลาทับทิม แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วแตก
กระเป๋งไม่ได้เลยเดี๋ยวมัน
แล้วด้านหลังอ่ะมองไม่เห็นเลย
อืม นึ่งปลาบ้านใครเขาต้องมากลับปลานึ่งด้วย
ก็อะไรหนูทำอะไรบ้าง
เตรียมล้างหมูสามชั้นเอาไว้ดี เดี๋ยวจะไว้ต้ม
มีคนใส่ด้วย แม่เหนื่อยละ
อืมเหนื่อยหนูก็พักก่อนเพราะว่าแม่ยังไม่ได้ตักขึ้นไปไง
หมายถึงว่าหนูขอตักได้ปะ ขอช่วยตัก
คนเรา ทำตรงนี้ก็ยังบ่นแล้ว
ไม่ได้ต้องรอ แล้วหนูจะช่วยยกด้วยแล้วหนูก็จะช่วยตัก เห็นตักเองเอ้ยเดี๋ยวเอาไป
เออกูก็ว่าเลย เออ ป้าแหม่มพูดอะไรไว้น้ำแป๊ะ เขาบอก อันนี้หนัก
ไม่ยกเองเหรอ
จอบอันนี้หนัก ไหวไหมล่ะ
ไหวแต่ว่าแม่บอกว่าอันนี้หนักคืออะไร
จอบไง หมวย หมวยขยายกล้องให้แม่ทีให้มาดู ให้
เอามาสิ
ตรงหมูตรงเนี้ยไม่ต้อง